ครับวันนี้อยู่กับช่อง Ohmfang TH นะครับแล้วจะพาไปชมสวนอันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ The Blue Sky นะครับ
ใจเย็น
เขาค้อนะครับที่ ที่เพชรบูรณ์ครับผม
ชม
งั้นเดี๋ยวเราไปชมสวนอันดับแรกเลยนะครับ ตามมาเลยครับ
ไปช่วยเฮีย
ให้โยมเหรอ
ไปช่วยเฮียโอมไปเลย
ให้โยมเหรอ
เออไปเลย
ไม่ไม่ อยากอยาก
ไม่อย่าเกาะอย่าเกาะอย่าเกาะ
ไป ไปช่วย ไป ไปดิ
ไม่หันมาเลยบอกโอมหันมาไปเรียก บรรยาย
ผมรอตากล้องแป๊บนึง
ส่วน ผมไม่กล้าจะ
ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นถ่ายรูปได้ตามอัธยา ลงไปต่อเลยนะครับ ไปถึงแล้วครับ ตรงตรงนี้นะครับซีซั่นอันนี้นะครับเออเขาจะแยกเป็นสี่ฤดูนะครับมันจะมีฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วง ฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวนะครับมันจะแยกเป็นส่วนๆตามฤดูสี่ฤดูนะครับผม
แต่เมื่อกี้ผมเห็นเป็ดอยู่ตรงคลองนะครับ
ต่อเลยครับผมใกล้ถึงแล้วครับ นี่แหละครับเข้ามา แล้วเราจะออกไปตรงทางทางน้ำพุนะครับแล้วก็ไปดูมันก็จะมีแยกเป็นสีฤดูที่ผมบอกไปนะครับ
แล้วก็สิ่งต่างๆ
มันก็จะมีแยก สี่ฤดูนะครับ ที่ผมแบบเอ่อบอกไปแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับผม เราจะไปดูเที่ยวการ์เด้นกันนะครับสวนฤดูหนาวครับ
แต่ถ้า บอกเลยนะ
นี่นะที่ผมบอกไปนะครับ จะไปเขาวงกตนะครับตามมาเลยครับ
<laughs>
อันนี้เป็นอุโมงค์นะ อันนี้น่าจะเป็นไฟ
ส่วนอันนี้ก็เป็นทับวันนะครับ สีแดงแดง
นี่ครับต่อเลยครับผม นี่ครับต่อครับผม นี่นะครับขึ้นบันไดตรงนี้ไปนะครับจะขึ้นเห็นเห็นว่าเดอะแมสนะครับผม ตามมาเลยครับ
เจอ
นี่นะครับ
ตามเลยครับ
เราจะต้อง เดินข้างทางนี้ใช่ไหมครับ
ตามเลยครับ
เดินตรงมาตรงนี้นะครับผม ตรงนั้นผมน่าจะตัน นะครับแล้วเรามาทางนี้นะครับผม ทางนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะมีทางขึ้นนะครับผม ต่อเลยครับผม นี่แหละครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขึ้นบันไดนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ
บรรยากาศโดยรอบ
แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นรอบนะครับผม เอ่อก็จะมีแบบที่ชมวิวที่อะไรนะครับ ก็จะ เป็นที่ถ่ายรูปได้
อ้าวตัวแมว
สบายๆนะครับ เดี๋ยวเราต่อที่เขาวงกตต่อเลยนะครับผม ต่อครับผม ทางนี้ครับผม ต่อครับ ต่อนะครับผม นี่นะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ลงแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผม ต่อเลยครับผม
ขอบคุณครับ
นี่นะครับลงมานะครับที่ผมบอกนะครับ
ใครใครรู้ว่าอันนี้คือดอกไม้อะไรก็คอมเมนต์มาเลยครับ
เลี้ยวขวานะครับผม นี่ครับผมขวาครับผม นี่นะครับ ทุกคนเห็นทางนี้นะครับผมเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เดินตรงไปนะครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตรงไป
แล้วก็ ตรงมานะครับ อันนี้ห้ามเลี้ยวเข้า นะครับ มันตันนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ลงนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ แล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับเลี้ยวขวาครับผม
ถ้ามาถ้ามาทางนี้มันอาจจะตัน
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต่อครับผม เลี้ยวขวาตรงนี้ครับผม ต่อครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาก็ตรงนะครับผม ตรงนี้ห้ามเลี้ยวนะครับ มันตันนะครับ ต่อนะครับผม ตรงนี้เลี้ยวขวานะครับ ตรงไปครับผม
เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับผม ซ้ายขึ้นบันไดขวาแล้วก็ตรงครับ ครับผมต่อครับผม นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นบันไดไปไปดูอยู่นะครับผม เราขึ้นไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินวนนะครับผม เราพาเดินวนนะครับอันนี้ก็เป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาข้างบนนะครับ เดี๋ยวเดินวนถึงบันไดเราก็ลงไปแล้วก็จะพาไปออกอีกทางหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นทางสั้นๆครับถ้าเข้าบันไดฝั่งนั้นนะครับผม ครับ เดี๋ยว จะลงไปแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ ที่ผมบอกว่าจะออกนะครับเดี๋ยวผมจะพาออกนะครับอีกทางหนึ่งนะครับสั้นๆนะครับผม
ไม่ใช่
ต่อเลยนะครับผม นี่นะครับ ถ้า ใครอยากเดินเยอะๆนะครับก็เดินอ้อมออกมาทางนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากเดินสั้นๆนะครับ มาตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ครับทางลัดอยู่ตรงนี้ครับผม เดินลัดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะครับผม แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ อันนั้นตรงนั้นผมเคยไปแล้วนะครับมันตันนะครับผม อ่างั้นมาตรงนี้นะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายนะครับผม แล้วก็ขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม บันไดทางออกนะครับผม โอเคครับต่อครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะรีวิวปราสาทเป็นอันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะจบคลิป ที่ปราสาทนะครับผม งั้นเราตัดภาพไปที่ปราสาทเลยก็ได้ครับ โอเคครับ นี่นะครับปราสาทนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นรถนะฮะนั่งได้ถ่ายรูป สบายๆนะครับผม นี่ครับน้องผมขึ้นไปแล้วนะครับ ผมยังไม่เคยขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูนะครับ ว่ามัน นิ่มไหมนะครับ อืมเบาะก็นิ่มใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปก่อนเลยนะครับผม น้ำต่อที่ปราสาทนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นปราสาทนะครับผม ถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยนะครับผม อันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไปบางส่วนแล้วนะครับของ The Blue Sky เพชรบูรณ์เขาค้อนะครับ ขอจบที่ เอ่อฝากติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ